ได้จริงๆนะแก ไม่ได้ล้อเล่นเลย แช่เด ได้มาแล้วนะคะเสื้อของแอป YOUPIK แอปพลิเคชันช้อปปิ้งได้เงินคืน แต่ว่าถ้าเป็น youpikker ก็สามารถมีส่วนลดได้เงินคืนแถมมีคอมมิชชั่นอีกเพียบจ้า ไม่ว่าจะเป็นส่วนลดหรือคอมมิชชั่นที่เราขายสินค้าได้ เราไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของเอง ไม่ต้องลงทุน แค่เราอยากได้สินค้าในหมวด YOUPIK Choice หรือหมวด youpikker มันจะมีตั้งแต่ราคา 499 ไปจนถึง 999 แล้วแต่สินค้าในหมวดที่เราชอบ เราก็สามารถอัปเกรดได้เป็น youpikker ได้เลย และอีกอย่างเมื่อเราโหลดโปรแกรม YOUPIK มาเรียบร้อยแล้ว เราสามารถที่จะเล่นเกม 500 บาทได้ทุกคน แต่สมาชิกที่เป็น YOUPIK ธรรมดา จะได้คูปองส่วนลดในการซื้อสินค้า ส่วน youpikker ที่อัปเกรดเรียบร้อยแล้ว จะได้เป็นเงินสดเข้าบัญชี 500 บาทจะโดนหัก 3% นะจ๊ะ กลายเป็นเข้าบัญชี 485 บาท แค่ชวนคนเข้ามากดเปิดซองแดงของเรา เราก็ได้เงินเข้าบัญชีง่ายๆ มันเป็นการโปรโมทแอปพลิเคชัน ซึ่งมันได้ตังค์จริงๆ วันนี้วันพุธ วันได้เงินโอนเข้าบัญชีเวลาตี 4กว่าๆ ซึ่งโอนพร้อมกับยอดของ Lazada ที่เราขายได้เลย Lazada ต่างกับ YOUPIK ก็คือว่า Lazada เราต้องมีสินค้า แล้วก็เอาไปลงในแพลตฟอร์มของเขาเพื่อที่จะขายของ แล้วเราก็ได้เงินเป็นรอบๆ ส่วน YOUPIK เราไม่ต้องมีสินค้า เราไม่ต้องสต็อกของ เราไม่ต้องส่งของ เราแค่เอาลิงก์ไปแชร์ หน้า Facebook Instagram หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดเล่น ถ้ามีคนคลิกสินค้าชิ้นนั้นจากที่เราแชร์ เราก็จะได้คอมมิชชั่นไปง่ายๆ ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของ และในแอปนี้จะมีการเรียกเก็บเงินปลายทางโดยที่ลูกค้าไม่มีข้อกังวลอะไรนะคะ ก็คือสั่งสินค้าปุ๊บ รอสินค้าอยู่ที่บ้าน สินค้าไปถึงหน้าบ้านถึงจะจ่ายเงิน เราไม่ต้องจ่ายทันที เราไม่ต้องรูดบัตร คือมันสะดวกมาก และสามารถที่จะเปรียบเทียบราคา ถ้าเกิดว่าเรากังวลนะว่า เอ๊ะ ไอ้ที่เขาจ่ายค่าคอมมิชชั่นเราเพราะเขาไปบวกค่าสินค้าอยู่หรือเปล่า มันจะทำให้แบบสินค้าแบบมันแพงขึ้น เพื่อที่จะเอาส่วนที่แพงนั้นมาจ่ายค่าคอมให้เรา ไม่ต้องกังวล เราสามารถที่จะ เช็คได้หลายๆแอป สมมุติว่าเราถนัด Shopee Lazada Facebook หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถเช็คได้ทั้ง 3-4 แอป เพื่อเปรียบเทียบราคาว่าราคาสินค้ารวมค่าส่งปุ๊บ มันราคาเท่าไหร่ รวมแล้วมันต้องรวมค่าส่งด้วยนะ ต้องรวมค่าส่งเรียบร้อยแล้ว จะได้ยอดเงินทั้งหมดที่เราต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่ไอ้ YOUPIK มีข้อดีอยู่ที่ว่า มันสามารถชำระเงินปลายทางได้เลย จากที่เข้าไปศึกษา เขาแจ้งรายละเอียดต่างๆว่าสินค้าก็มาจากผู้ผลิตโดยตรง ไม่ผ่านคนกลางใดๆ ไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะเป็นของปลอม ทุกอย่างคือของแท้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจสามารถเข้าไปโหลดแอป YOUPIK YOUPIK คำนี้ได้เลยนะคะ โหลดแอปปุ๊บใส่เบอร์มือถือได้รับรหัสเรียบร้อยแล้ว จะให้กรอกรหัส สามารถใส่รหัส 24988 เข้าใช้แอปฟรีได้เลยนะ เราสามารถช็อปโดยที่ไม่ต้องเป็น youpikker ก็ได้ แต่เราจะได้รับส่วนลด แถมคูปองส่วนลดในการช็อปครั้งต่อไป แต่ว่าถ้าเราเป็น youpikker เราก็ได้ทั้งส่วนลด ได้ทั้งเงินคืน ได้ทั้งคอมมิชชั่นเวลาที่เพื่อนที่เราแนะนำช็อปสินค้า แค่นี้เอง ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องส่งของเอง เดี๋ยวนี้ทำงานอยู่ที่บ้าน ช้อปปิ้งออนไลน์ ตลาดค้าออนไลน์มันใหญ่มาก ในเครือ Lazada เขาก็เลยขยายแพลตฟอร์ม เพื่อที่จะเอาใจคนช้อปออนไลน์มากขึ้น ประมาณนั้น อย่าลืมนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถที่จะสอบถามเข้ามาหาวันได้เลย เกม 500 วันได้รับเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ตามนี้เลย ได้จริงๆนะแก ไม่ได้ล้อเล่นเลย ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันมี 485 บาทนี้เข้ามาในบัญชี เพื่อที่จะไขข้อข้องใจว่าโอเค มันสามารถทำรายได้ให้เราได้นะ วันได้ทุกคนก็ได้เหมือนกันแค่แชร์เราก็ได้ วินวิน บาย